สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับมาติดตามฟุตบอลประจำวันจันทร์นะครับ วันนี้ วันที่ เก้า ธันวาคมนะครับ วันนี้นะครับในค่ำคืน Monday Night ก็ยังคงมีฟุตบอลที่น่าสนใจกันอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นลีกชั้นนำเนี่ยอาจจะมีไม่เยอะนะครับ ผมหยิบมา สอง คู่นะครับ จะเป็น หนึ่ง คู่ในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ หนึ่ง คู่ในลาลิกาสเปนนะครับ ไปดูกันที่พรีเมียร์ลีกก่อนนะครับ เป็นเวสต์แฮมพบกับ วูฟแฮมตันนะครับผม สถานการณ์ตอนนี้นะครับ ทั้งคู่ทรงบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เวสต์แฮมครับของคูเลนโลเบเตกีนะครับ ก็สถานการณ์ลำบากแล้วนะครับ ก็ชนะแค่เกมเดียวนะครับ ในช่วง ห้า เกมหลังสุดนะครับ ก็แพ้ไปถึง สาม เกมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเกมที่แพ้เนี่ย เสียไปถึง แปด ประตูนะครับ แล้วก็ ขอไปเสียไปถึง สิบเอ็ด ประตูนะครับ ผลงานค่อนข้างจะย่ำแย่เลย นะครับผม แล้วก็ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์อนาคตของ กุนซืออย่างโรเบเตกีก็ค่อนข้างจะเก้าอี้ร้อนนะครับ มีข่าวว่าถ้าเกิดเกมนี้ไม่ชนะอีกก็อาจจะโดนปลดก็เป็นได้นะครับ ตอนนี้นะครับเวสต์แฮมอยู่ที่ สิบสี่ นะครับ มี สิบห้า คะแนน อยู่ในโซนตกชั้นอยู่ หก แต้มนะครับ ส่วนวูฟแฮมตันครับ ก็ เหมือนจะดีมาช่วงหนึ่งนะ ในช่วงที่ไม่แพ้ไบรตัน ไม่แพ้พาเลซ ชนะเซาท์แฮมตัน แล้วก็ชนะฟูลแลม แต่ก็เริ่มกลับสู่ loop เดิมนะครับ สองเกมหลังสุดแพ้ให้กับบอร์นมัธแล้วก็เอเวอร์ตัน โดนไปเกมละสี่ลูกนะครับ ก็สถานการณ์ไม่ดีเหมือนกันนะครับ เกมนี้เป็นการพบกันของสองทีมที่ผลงานไม่ดีทั้งคู่นะครับ แน่นอนว่า อ่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดนะ เกมนี้เดาทางยากเพราะว่า เกมนี้เนี่ยว่ากันที่ว่าใครค่อนข้างจะเล่นได้ดี แล้วใครที่เล่นได้พลาดมากกว่ากันนะครับ ซึ่งทางฝั่งเวสต์แฮมตอนนี้กำลังอาการหนักเลยนะครับ แต่ผมคิดว่าวูฟเองก็เป็นทีมที่แย่ไม่ต่างกัน เพราะว่าเกมนี้ถ้าเกิด ต้องเลือกสักหนึ่งทีมเนี่ยผมมองว่ายังมีโอกาสที่เวสต์แฮมจะเก็บสามได้ได้มากกว่านะ คือโอเคแต่โอกาสเสมอเนี่ยเปิดกว้างนะ เพราะผลงานไม่ดีทั้งคู่ แต่ส่วนใหญ่การที่สองทีมเนี่ยเจอกัน มักจะเป็นบ้านใครบ้านมันนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเกมนี้เนี่ยเวสต์แฮมที่กำลังเก้าอี้ร้อนเนี่ยก็อาจจะต้องเน้นเพื่อ รักษากุนซือของเขาต่อไป แล้วก็เล่นในบ้านผมเชื่อว่าเกมนี้ อย่างน่า วัดใจที่เวสต์แฮมนะเพราะว่าเวสต์แฮมวันนี้สกอร์ถ้าทายเล่นๆก็อาจจะประมาณ สองหนึ่ง อะไรประมาณนั้นนะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่ลาลิกาสเปนเป็นเคตาเฟ่เจอกับ อ่าเอสปันยอนนะครับ เคตาเฟ่ปีนี้ก็ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็อยู่ท้ายตารางเลยนะปัจจุบันอยู่ที่สิบสาม อ่าขอไปที่สิบเจ็ดนะครับมีสิบสามคะแนนเท่ากับเอสปันยอนอยู่ที่สิบเจ็ดกับสิบแปดนะครับก็ผลงานไม่ดีทั้งคู่นะครับแต่ว่าเคตาเฟ่เนี่ยดูจะได้ความไว้ใจกลับมามากขึ้นนะจากการชนะสามจากสี่เกมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นเกมบอลถ้วยสองนัดแล้วก็บอลลีกหนึ่งนัดนะครับเกมในบ้านของเคตาเฟ่จริงๆก็ถือว่าหวังผลได้นะถ้านับจากช่วงหลังเนี่ยมีแพ้แค่ เกมเดียวจากแปดนัดนะครับคือปีนี้เล่นในบ้านแปดนัดแพ้แค่เกมเดียวคือการอ่าคือการแพ้กิโรนานะครับส่วนนอกนั้นเนี่ยมีหนักไปทางเสมอเยอะนะครับ แต่แล้วก็ตามครับเอสปันยอนทีมเยือนปัญหาหลักคือเรื่องเกมรับเลยคือเสียประตูเยอะมากนะครับเกมล่าสุดในบอลถ้วยเจอกับทีมที่อ่อนชั้นกว่าก็ยังแพ้ไปอีกนะครับเพราะว่าเกมนี้ ไปเยือนเคตาเฟ่ผมจะมองว่าเคตาเฟ่ค่อนข้างจะดูดีกว่าในเรื่องเรื่องของอ่าทรงบอลแล้วก็เรื่องขององค์ประกอบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวผู้เล่นแล้วก็เล่นในบ้านด้วยนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้นะมีโอกาสที่เคตาเฟ่น่าจะเฉือนได้ไปอย่างน้อยผมเชื่อว่าสกอร์วันนี้อาจจะแค่ หนึ่งศูนย์ อะไรประมาณนั้นนะครับ สรุปแล้วนะวันนี้สองคู่นะครับบทวิเคราะห์ของเราผมมองว่า อ่าเวสต์แฮมกำลัง ไฟลนก้นแล้วนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้น่าจะเน้นเต็มที่เพื่อที่จะเอาชนะให้ได้แล้วก็เจอกับคู่แข่งที่ฟอร์มแย่เหมือนกัน ผมเชื่อว่าน่าจะชนะได้ สองหนึ่ง นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งผมมองว่าเคตาเฟ่ก็ดีกว่าเอสปันยอนนะถึงแม้ผลงานจะไม่ดีทั้งคู่แต่วันนี้เล่นในบ้านผมเชื่อว่าอย่างน้อยน่าจะเฉือนได้แหละอาจจะ หนึ่งศูนย์ อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะและนี่ก็เป็นสองบทวิเคราะห์วิจารณ์ที่คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ